ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ที่เห็นตรงหน้าใหญ่มากสูงตั้งงาน แทบจะไม่อยู่ในเฟรมกล้องนะฮะ ก็คือมหาเจดีย์ชเวดากองนะฮะที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ แต่ที่นี่เนี่ย คือ ฝรั่งบางทีเขาก็เรียกเนี่ย เป็นเจดีย์ทองคำเรียกเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวองค์เจดีย์เนี่ยมันไม่ได้เป็นทองคำทั้งหมดทั้งองค์นะฮะ แต่ว่าเป็นแผ่นทองคำที่เอามา ปิดไว้นะครับ แล้วก็มีวิธีการเชื่อมประสาน ตามแบบโบราณนะครับ กับตัวที่เป็นอิฐก่อปูนขึ้นไปนะฮะคือตัวเจดีย์ข้างในเนี่ยก็เป็นโครงสร้างเป็นอิฐเป็นอะไรเงี้ยขึ้นไป แต่ว่า แผ่นเนี่ยครับที่ผมจะโฟกัสเข้าไปเนี่ยฮะ ก็เป็นแผ่นทองคำที่มาปิดอีกที นะครับ แล้วก็มีการรอยเชื่อมประสานเป็นคล้ายๆกับ เป็นหมุดหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะ แล้วก็จะเห็นว่าบางอันก็มีการหลุดร่วงนะครับ เขาก็จะมีการบูรณะ กันทุกๆหลายปีก็ทำกันครั้งหนึ่งนะก็มีการหลุดร่วงมา โดยจากสาเหตุหลายอย่างครับลมฟ้าอากาศ อากาศร้อนกลางวันกลางคืนมีการเปลี่ยนแปลง พวกนี้ก็ทำให้ตัวองค์เจดีย์เนี่ยมีการสึกออกมาได้ แผ่นทองคำเนี่ยมันหลุดร่วงออกมา ด้านบนนี้จะมีพวกอัญมณีต่างๆนะครับ พวกเพชรพลอย มีทั้งทับทิมมีอะไรต่ออะไรบนยอดนี่จะเป็นเต็มไปด้วยเพชรพลอยนะครับ นะ ก็ประดับองค์เจดีย์ชเวดากองครับ